มีโอกาสโดนเด้ง บอร์ด Muangthong ให้เวลามาริโอกู้ผลงานทีมอีก 3 นัด เผยบอร์ดบริหารเมืองทองยูไนเต็ดจะให้โอกาสกับมาริโอ ยูรอฟสกี้พิสูจน์ผลงานอีก 3 นัด หากผลงานไม่ดีขึ้น มีสิทธิ์โดนปลดพ้นตำแหน่งกุนซือของทีม โดยผลงานของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดหลังผ่าน 6 เกมในศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 ภายใต้การคุมทีมของมาริโอ ยูรอฟสกี้เก็บแต้มไป 6 คะแนน จากผลงานชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 นัดรั้งอันดับ 10 ของตาราง และจากสถานการณ์เกมล่าสุดหลังเกมที่พ่ายชลบุรี FC ไป 1-5 นั้น ล่าสุดได้มีรายงานเผยออกมาว่าบอร์ดบริหารของเมืองทองยูไนเต็ดเริ่มไม่มั่นใจในผลงานของมาริโอ ยูรอฟสกี้และจะให้เวลาในการพิสูจน์ผลงานอีก 3 นัดในการพาทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็น ซึ่งหากว่าผลงานไม่เป็นไปตามที่วางไว้ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือของทัพกิเลนผยอง เนื่องด้วยบอร์ดบริหารมองว่าผลงานในตอนนี้นั้นตกลงไปอย่างมาก หากผลงานไม่ดีขึ้น ก็เสี่ยงที่จะตกมาอยู่ในโซนตกชั้นได้เช่นกัน ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 แมตช์เดย์ที่ 7 ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดเตรียมออกไปเยือน บีจี ปทุมยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 1 ตุลาคม ณ สนามลีโอสเตเดียม เวลา 19:30 น.